คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีครับมาพบกันแล้วกับช่องติดติดปั่นนะผู้ชมนะ วันนี้พี่ตีก็มาตะลุยกันที่ไงครับกับ Slot two Play และค่าย พี จี สุดโปรดนะฮะแต่วันนี้เราจะไปออกล่าสมบัติกับเกมเกมนี้แล้วผู้ชม Crypt of Fortune นะผู้ชมนะโอ้โหสำเนียงดีไหมสำเนียงสุดยอดเลยนะพี่ตีนะ อ่าเกมนี้นะครับ Crypt of Fortune นะฮะนักล่าสมบัติตัวน้อยของเรามาดูกันว่าเป็นไงฮะสุสานแห่งสมบัติ อัตราการแตกนะผู้ชมมาดูกันก่อนเลยเนาะ อ่าเป็นกางเขนเนาะพี่เหมียวไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับมีการสะสมตัวฟรีถึงสามเด้ง นะครับถ้าเป็น scatter จะเป็นถึงห้าเด้งนะผู้ชมนะ เอาละมีต้นทุนอยู่ที่ ห้าพัน บาทครับและเราจะกดกัน bet ละสามสิบบาทยาวๆไปเลยนะเกมนี้นะครับ ถ้า combo ดีเนี่ยถ้าแบบตัวฟรีเป็นเรียงดีเนี่ยไม่ต้องเข้า scatter ก็ได้นะ เพราะว่าตัวคูณจะเพิ่มขึ้นตามตัวตัวฟรีเนาะ นะครับตัวฟรีเนี่ยนะครับตัวคูณจะเพิ่มขึ้นตามตัวฟรีนะครับ ถ้าตัวฟรีมาเยอะแล้วก็เรียงในในตำแหน่งที่ดีเนี่ยไม่ต้องเข้า scatter ก็ได้สำหรับเกมเกมนี้นะครับเหมาะที่เหมาะสำหรับคนที่ทุนน้อยต้องการตั้งตัวนะผู้ชมนะเกมนี้คือตีบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผู้ชมนะ มันมันแน่วันนี้มันแน่นอน เฮ้ยอย่าบอกนะเปิดเกมอ่ะ จะเปิดเกมด้วย scatter หรือเปล่านะผู้ชมถ้ามาเร็วขนาดนี้จะได้เท่าไหร่ว่าไป ว่าไปจอดเรียบร้อยฮะจอดจริงๆไม่มีเลย ไม่ต้องลุ้นนะฮะถ้ามาอย่างนี้ไม่ได้แน่นอนนะสำหรับ scatter เอ้าโอ้โหผิดคาดนะผู้ชม ผิดคาดนะเขาเรียกว่าคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียว เรากดกันไปนาทีเดียวนะนะผู้ชมและ scatter มาแล้วครับนี่ ตัวคูณมาแล้วฮะตัวคูณตัวคูณมายาวๆเลยนะผู้ชมนะ อือหือเรียบร้อยเหมาจอดอกนี้ คูณสี่ด้วยอะประเด็นอะ ดูซิว่าเขาจะแตกเปิดไปต้นทุนให้เราเท่าไหร่นะผู้ชมนะห้าร้อยก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะสุดติ่งกระดิ่งแมวแล้วนะต่อให้ห้าร้อยก็ตามนะครับ โอ้โหตอนนี้สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วห้าร้อยบวกแน่นอนเลยอะ คูณห้าเข้าไปนะผู้ชมตัวคูณไม่ reset นะครับถ้าเล่น spin ปกติมันจะ reset เนาะแต่ว่านี่ตัวคูณไม่ reset นะครับปาไปคูณหกแล้วอุ้ยแบตจะหมด แบตจะหมดตอนนี้กำลังแตกมันๆเลย ตอนนี้แตกไปที่เก้าร้อยหกสิบเอ็ดแล้วนะผู้ชมโอ้โหยิ่งกว่าต้นทุนแล้วตอนนี้ กำไรได้เลยนะ อีกสามร้อยบาทนะมาแล้ว เหลือสอง free spin นะผู้ชมยาวๆวันนี้พันสองบวกแล้วอ่ะ เหมาแถวเลขเก้าเหมาแถวเลขเก้ามีต่อไหม spin สุดท้ายฮะ หีบทองเหวี่ยงเข้าไปหีบทอง มีตัวเองนะมีตัวตัวเอเหวี่ยงเข้าไปอีกหนึ่งดอก แมวเขียวโหแมวเขียวนะผู้ชมนะ เอาละเบ็ดเสร็จฮะจบแล้วสิบ free spin ต้นทุนเปิดเกมให้เรานะผู้ชมได้มาเท่าไหร่พันหกห้าสิบหกแล้วผู้ชมนะกดรับมาไปเรียบร้อยนอนและไปต่อกันแบบชิวๆนะผู้ชมนะเพราะเรามีต้นทุนให้แล้วนะครับ ยังไงก็ตีบวกแน่นอนอย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นเกมนะผู้ชมนะ เออวันนี้เรายังไม่ได้เตือนกันเลยนะผู้ชมยังไงก็ขอฝากเตือนไว้นะครับคลิปวิดีโอนี้ครับจะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ใหญ่คำแนะนำนะครับเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ช่องตีปั่นของเรากันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมครับอย่าดูคนเดียวเป็นอันขาดฝากชวนคุณพ่อคุณแม่ครับชวนพี่ชวนน้องชวนคุณป้าคุณน้าคุณอานะผู้ชมนะมานั่งลุ้นมานั่งเชียร์ไปด้วยกันได้นะครับหรือใครที่มีเทคนิคดีๆนะครับอยากแชร์ประสบการณ์การเล่นหรือเทคนิคนะครับสามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับไม่รู้จะพิมพ์อะไรพิมพ์ไปนะครับ เอฟ ซี พี่ตีสุดหล่อนะผู้ชมนะอ่าจัดไปเลยนะผู้ชมนะพี่ตีลงไปอ่านแน่นอนนะครับผู้ชม หรือใครอยากเข้ามามันแบบพี่ตีนะผู้ชมนะพี่ตีเล่นที่ไหนพี่ตีเล่นกับ Slot พี นะครับแหล่งรวมความมันความบันเทิงจากหลากหลายค่ายหลากหลายแนวจริงๆนะผู้ชมนะที่เดียวครบจบนะผู้ชม บอกเลยว่ามีแต่ความมันและตีบวกนะครับเรื่องรางวัลนี่ไม่ต้องห่วงครับพี่ตีไว้ใจทุกคนไว้ใจได้แน่นอนนะฮะเพราะว่าไม่มีคดโกงแน่นอนเพราะเขาเป็นสายแท้เนาะต่างประเทศยังไง Slot พี แบบนั้นเลยนะผู้ชมนะไม่มีตัวเลขตามท้ายดังนั้นไว้ใจได้นะฮะไอ้พวกตัวเลขตามท้ายนั้นเป็นพวกผ่านคนกลางแน่นอนนะผู้ชมนะอย่าลองไปจัดนะยังไงของแท้ย่อมดีกว่าของเทียมแน่นอนนะผู้ชมนะเหมือนที่ซื้อโทรศัพท์ของแท้ย่อมดีกว่าโทรศัพท์ก๊อปปี้นะผู้ชมนะ โอ้ตัวนี้ตีบวกรัวๆเลยพี่ตี พี่ตีพาไปเมาส์มอยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแต่ตอนนี้คือตีบวกรัวๆเลย ยังไม่ได้ใช้ double touch เลยนะครับวันนี้ วันนี้ไม่รู้ว่า double touch ของพี่ตีนี่จะได้ออกโรงหรือเปล่านะครับเกมนี้ไม่สามารถซื้อ free spin ได้นะผู้ชมนะแต่ว่า scatter ก็อย่างที่เห็นครับแตกง่ายมากๆแล้วก็ดอก ดอกหนึ่งเท่านั้นนะผู้ชมแค่ดอกเดียวนั้นก็สามารถตีกำไรแบบบวกๆได้แล้วนะ ยังไงยังไงเอามาไหมล่ะ scatter มาอีกดอกไหมล่ะโชว์ไปเลยโชว์ไปเลยโชว์ทุกคนไปเลยฮะท่านผู้ชม ลุ้นเรียบร้อยฮะไม่มา อย่าบอกนะแตกดอกแรกดอกเดียวนั่นนะ แต่เราเริ่มที่ ห้าพัน บาทนะผู้ชมนะตอนนี้เราก็ยังไงกำไรยืนพื้น หนึ่งพัน บาทอยู่แล้วนะครับ ตีบวกตีบวกน้อยตีบวกน้อยขอสักพันห้าอะ scatter สองอันนี้มารัวๆเลยผู้ชมนะแสดงว่ามีโอกาสแตกเพิ่มอีกสักดอกหนึ่งนะครับ อืม พี่เหมียวพี่เหมียว โอ้โหเริ่มเงียบแล้วผู้ชมเริ่มเงียบนะฮะเป็นช่วงดึงกลับนะไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวมันแตกแน่นอนเกมนี้ตีบวกเพิ่มแน่นอนนะครับผู้ชมนะ เอาละผู้ชมดูมาถึงตอนนี้ scatter มาไม่เอ่ยมาไม่เอ่ย scatter scatter มา มามามาโอ้โห มาดอกสุดท้ายโอ้โหเรียบร้อยผู้ชม <laughs> ต้องใช้ double touch เรียกซะหน่อยละมั้ง เออรางวัลใหญ่มาแล้วครับผู้ชม เดี๋ยวใช้ double touch เรียกซะหน่อยนะฮะดูซิว่ารางวัลใหญ่จะมาหรือเปล่านะครับ ใครดูมาถึงตอนนี้นะครับแล้วยังไม่กดไลค์กดแชร์นะเลื่อนมือลงไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันหน่อยด้วยนะครับกดกระดิ่งสั่นนี้หน่อยนะพี่ตีมารีวิวเกมสุดมันแบบนี้ให้ดูกันทุกวันเลยทีเดียวนะผู้ชมนะ จะได้มีแนวทางจะได้มีเทคนิคนะครับรับรองว่ามีเทคนิค มีชัยไปกว่าครึ่งแน่นอนนะผู้ชมนะรู้ข่าวรู้เรานะผู้ชมนะรู้วิธีเล่นดูวิธีรุยยังไงก็ปังยังไงก็มันนะครับ โอ้ย ไม่ต้องเข้า scatter แล้วแบบนี้หนีเหวี่ยงเข้าไป โอ้ยเหวี่ยงเข้าไปไม่ต้องเข้า scatter แล้ว เหวี่ยงดอกหนึ่งเนี่ยผมบอกแล้วผู้ชมถ้าตัวฟรีจัดอยู่ในตำแหน่งดีๆนะครับไม่ต้องเข้า scatter ก็รวยได้นะผู้ชมนะ ตีไข่แตกกลับมาที่ หกพันสองร้อย แล้วนะผู้ชม กำไร ตีกลับมาที่พันกว่าบาทแล้วครับโนโคดอกนี้แค่ combo แบบ กากากันเกลื่อนนะได้มาแปดร้อยกว่าบาทแล้วนะผู้ชมเอายังมีต่อฮะแมวเขียวของเราคูณสองเข้าไป ยังมีต่อไหมมีต่อไหมไม่ต้องเข้า scatter นะตอนนี้คือลุ้นตัวคูณแล้วครับ ลุ้นตัวคูณเท่านั้นแล้วนะครับตัวคูณมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม เหวี่ยงเข้าไปรางวัลระดับหนึ่งไม้กางเขนตัวเคอีกดอกหนึ่งมีอะไรไหม โอ้โหดอกนี้ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทตีบวกขึ้นไปอีกแล้วครับ บวกรัวๆเลยช่วงนี้ช่วงนี้บวกหมดฮะไม่รู้ว่าเก่งไม่เก่งแต่เราบวกกันก่อนเลยฮะ ไม่มาหรอก scatter ฮ่าเนี่ยเห็นไหมเราไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังนะฮะ ตัวฟรี เลขเก้าตีบวกไปก่อนขอมีดเดี๋ยวต่อไปมีด โอ้ตัวเคตามมาติดมีด โอ้โหมีดไม่แตกนะผู้ชมนะ ขอแบบช็อตแบบรางวัลก้อนโตอีกสักดอกได้ไหมปิดฉาบสวยๆหน่อย มาไม่เอ่ยมาไม่เอ่ย เออนี่แหละเรียงโคตรสวยดอกนี้นะผู้ชมโคตรสวยอ่ะ สองร้อยสี่สิบครับดอกแรกแตกมาตามด้วยดอกที่สองอีกห้าร้อยเรียบร้อยอย่างเงี้ยสวยๆสวยสวยหีบทองมาสวยๆโอเค โอ้โหดอกนี้รางวัลก้อนโตเฉียดเมกะเลยนะเฉียดเอ้ยไม่ใช่เฉียดเมกะเฉียด ระดับเมกะสี่เมกะถูกต้องแล้วก็เป็นซุปเปอร์นะโหพี่ตีตีกันแรงแล้วเรียงระดับไม่ถูกแล้วแตกเยอะเกินนะผู้ชมเก้าร้อยสิบสองบาทนะฮะถ้า หนึ่งพัน บาทก็จะเป็น mega win นะผู้ชมนะ นี่มีดนะมีดกับแมวเขียวแตกมา ตัวเคตามมาติดๆและเลขเก้า นึกว่าเลขเก้าจะเอาด้วยนะจะตามขบวนมาด้วยนะ เหมียวเขียว ยังไงยังไง จะไปจบที่ เจ็ดพัน หรือว่าจะตีบวกขึ้นไปฮะ โอ้มีวิแววว่าจะจบที่ เจ็ดพัน นะครับวันนี้ ไม่ซีไม่ซีกางเขนนะนะท่านผู้ชม อือ โอเคนะผู้ชมพอแค่นี้ดีกว่านะผู้ชมนะไปดูกำไรกันเลยครับท่านผู้ชม วันนี้ได้กำไรมา สองพัน กับอีก สิบเก้า บาทนะผู้ชมนะยังไงก็ขอฝากด้วยครับสำหรับเกม Crypt of Fortune จากค่าย พี จี นะครับฝาก Slot เพจและช่องติดแผ่นของเรากันไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ